นั่งรอซื้อเมล็ดพืชมาตั้งนาน ไม่ได้อะไรดีๆเลยครับผม นานๆทีจะได้ฟักทองมา นี่ฟักทอง ปลูกกว่าจะโต โตมาแล้วก็เก็บได้แค่ทีเดียว อยากจะได้แก้วมังกรแต่ว่า ก็ไม่ได้ละที ลองคลิกรัวๆตอนมันจะ restock ครบ มันก็ไม่ได้ แสดงว่ามันสุ่ม restock ไม่ใช่ว่าคนแย่งเรา อาจจะมีคนแย่งด้วยแล้วก็มีการสุ่มด้วย และนี่มีอีเวนต์เป็น Moonlit ตอนแรกนึกว่าจะเป็น Bloodlit เหมือนเดิม เพราะว่ามันขึ้นเวลาตรงนู้นนะผม ตรงเจ้านกฮูก แล้วก็เมื่อกี้ลองเอาไอ้ผล Moonlit ไปแล้วไอ้อันเนี้ยสตรอเบอรี่จากที่ว่าได้ประมาณอันละ3กลายเป็นว่ามันได้แค่1อันนี้คือ Moonlit ครับ ราคา32โอ้โห ไอพวก Moonlit นี่ก็คือ ราคาพอๆกันเลยเนาะ พอๆกับไอ้ Bloodlit เฮ้ยมีลุงเหรอ เดี๋ยวลุงเป็น อันไหนเอ่ยลุง โอเคเป็นลุงเพียวๆเลยไม่ได้มีอีเวนต์อะไร ไม่ได้เป็น mutate แล้วก็มีเป็น celestial อันนี้คือ celestial ครับ ผลเล็กนิดเดียวสำหรับบลูเบอร์รี่ครับ อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่แบบ celestial กับ Moonlit ด้วย เดี๋ยวเรามาดูราคาดู ไปแล้วครับ อีเวนต์ อันนี้เป็น celestial ผสมกับ Moonlit นี่ celestial Moonlit บลูเบอร์รี่ครับ ราคา 4,236 ไอ celestial เนี่ย ราคาดี ส่วน Moonlit เนี่ย ไม่ค่อยดี แถมจะเอาไปแลกกับเจ้านกคู่ก็ได้แค่1 point เอง นิดเดียวเองครับ แต่ไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้า celestial เนี่ย มันสามารถเอาไปแลก point ได้ไหม กลัวไปกดแลก point แล้วไอ้ celestial จะไปด้วย เพราะว่าราคาดี ควรจะเอาไปขายมากกว่า คุณนกฮูกครับ อันนี้ celestial บลูเบอรี่ 0.1 ราคา 3,000 ลองได้ไม่แพงมาก ไปครับ โอเค อันนี้ไม่ใช่ Moonlit แสดงว่า เดี๋ยวเราเก็บไอ้พวก Moonlit มาสะสมแต้มจากเจ้านกฮูกก็ได้ เพราะว่าราคาไม่ได้ดีเท่าไหร่ ส่วน celestial ก็เอาไปขายให้หมด และนี่เต็มสวนเลยครับ แล้วก็ อันนี้คืออะไร celestial สียังสวยเดี๋ยวดูดิ แครอท celestial อันนี้ครับ แครอท celestial สียังสวย สีเปลี่ยนกลายเป็นแบบ สีฟ้าแต่เป็นสีฟ้าขุ่นๆหน่อย สวยมาก แต่ถ้าเป็นเจ้าแครอทเนี่ย ราคาเท่าไหร่ แครอทครับ 3,163 โอ้โห ไออีเวนต์ Celestial นี่ราคาดีมาก โอเคครับ เดี๋ยวจะเก็บไปขายทั้งหมดเลย แต่ว่าก่อนอื่น เอาเจ้า Moonlit ไปแลกก่อน เก็บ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 ให้หมดครับ นี่ไงเต็มเลย Moonlit ครับ แล้วก็มี Celestial ด้วย น่าจะรวยๆ ขึ้นมา200,000เลย แน่นอน เก็บครับ เอาให้หมด ที่ปลูกเยอะอย่างนี้เพราะว่าคิดว่าคงไม่ได้ผลอะไรดีๆ นานๆทีจะได้ผลดีๆครับ ก็เลยมาหวังพึ่งแบบจำนวนเอาไปให้หมดเลยครับ Moonlit ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ เอา Moonlit ไปทั้งหมด โอ้โห4 Lunar Point แสดงว่ามัน Celestial หมดเลยเหรอ ที่เราได้มา โอ้โห เดี๋ยว Celestial หมดเลยครับ Apple อยากรู้ราคา Apple Celestial อันนี้เหมือนจะยังไม่ได้กดปะจำไม่ได้ว่ากดไปแล้วหรือยัง อันนี้ Apple Celestial เมื่อกี้เรากดบลูเบอร์รี่ไป 63,000 โอ้โห Apple ลูกกระต่อยเดียว บัตร Celestial ราคาดีจัด 63,000 ชิ้นเดียวนี่ซื้อของดีๆได้เลยนะเนี่ย เพียงแค่มีเจ้า Apple Celestial แต่ประเด็นคือต่อให้มีเงินเท่าไหร่ก็ไม่สามารถซื้อได้ครับผม ต่อให้มากพอก็ซื้อไม่ได้ถ้าไม่ใช่ Robux เดี๋ยวมาลองขายทั้งหมดดูว่าจะได้เท่าไหร่ เพราะว่า Celestial เราเยอะมาก คิดว่าน่าจะได้เยอะ 4-5 แสนแน่เลย ไปครับ 301,000 โอ้โห รวยๆเลย เพียงแค่เรามีอีเวนต์ Celestial เราก็รวยแล้ว เดี๋ยวเก็บไปให้หมดส่วนนี้ก่อน เราจะได้เท่าไหร่เอ่ย ไม่รู้ว่ามันเป็นอีเวนต์ใกล้เคียงกับไอ้เจ้า Moonlit หรือเปล่า เพราะว่ามันมาพร้อมกัน แต่ว่ามันมาตอน Moonlit เริ่มมาเริ่มต้นเลย Moonlit มาปุ๊บ Celestial มาด้วย แต่ว่า Celestial ไปก่อน แป๊บเดียวครับ มาแค่แป๊บเดียวจริงๆ อันนี้เป็นเซตเดิมที่เกิด Celestial ขึ้นมาอีก 203,000 โอ้โห ยังไม่หมดครับ ยังมีอีกเจ้า Apple นี่ Apple ลูกเล็กๆ แต่ Celestial อันนี้เล็กกว่าเมื่อกี้ อันนี้ Apple Celestial ส่วนไออันนี้ไม่ต้องดูหรอกน่าจะหลักพันครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้า Apple ลูกพอๆเมื่อกี้ป่ะ น่าจะ 60,000 ป่ะอันนี้ คุณลุงครับ Apple ราคาเท่าไหร่ 29,000 มันอาจจะไม่ได้มีอันอื่นด้วยป่ะ เมื่อกี้อาจจะมีแบบ Celestial แล้วก็บวกอะไรอีกอย่าง แต่ว่าอันนี้ก็ราคาแรงเหมือนกัน 20,000 กว่า เดี๋ยวขายทั้งหมด อีกรอบครับ 34,000เรียบร้อย ส่วนไอ้ moonlit นี่ ไม่ได้เอาไปแลกนะเนี่ย ลืมแลก มันได้น้อยมากเลยอะ่ะ ได้น้อยกว่า bloodlet เยอะ ไอ้เจ้า bloodlet ได้แต้มจากนานกฮูกเยอะมาก เดี๋ยวเหลือแค่เราต้องมารอเจ้าฟักทองอันนี้เติบโตครับ อันนี้น่าจะเป็นฟักทอง celestial แน่นอน เพราะว่าสีไม่เหมือนใคร เมล็ดพืช มีอะไรที่ผมสามารถซื้อได้ไหม daffodil อีกแล้ว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ราคา แต่ว่าเอามาก็ได้ เอา daffodil มา6ครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เดี๋ยวก็จะเปิดทิ้งเอาไว้นี่พวกเนี้ย เน้นจำนวนครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาขุดทิ้ง เอาจำนวนให้มันเกิดเป็น mutate เพื่อที่เราจะได้ราคาดีๆ เอ๊ะ แล้วทำไมเราไม่ขาย ขายก่อนครับ หมดทั้งสวนแล้ว ตอนนี้ 2,500 รวมๆแล้วตอนแรกเรามีอยู่ประมาณ 1.2 แสน ขึ้นมาเป็น 700,000 จากการขายผลไม้ celestial ดีจัดๆเลยอ่ะ เมล็ดครับ เดี๋ยวเราค่อยมาขุดทิ้งนะ เดี๋ยวปลูกทิ้งเอาไว้ก่อน เผื่อมันจะเกิดอีเวนต์อะไร พอจำนวนเยอะเราก็จะได้คุณภาพเยอะตามไปด้วย โอเค เรียบร้อย ถ้างั้น ตอนนี้ได้เยอะแล้ว เอาไว้เท่านี้ก่อนครับกับ part นี้ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ